สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการ ล้างเครื่องโทรศัพท์มือถือ Samsung A12 หรือว่าเราต้องการที่จะคืนค่าโรงงานเนี่ยให้มันเหมือนตอนที่เราซื้อมาครั้งแรกนะครับทุกคนเพื่อที่จะเอาไปให้ เพื่อนเราพ่อแม่พี่น้องของเราเนี่ยใช้ต่อนะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับทุกคนนะให้เราเนี่ยไปที่การตั้งค่านะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราเลื่อนลงมาด้านล่าง หาคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์ ต่อมาเนี่ยให้เราเลื่อนขึ้นนะครับ ให้เราเนี่ยกดไปที่คำว่า reset นะครับ ให้เราเนี่ยกดคำว่าตั้งค่าข้อมูลจากโรงงานนะครับ ต่อมามันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับทุกคน ให้เราเนี่ยกดคำว่า reset นะครับ แล้วก็กดคำว่า ลบทั้งหมด จากนั้นเราก็รอนะครับทุกคน เมื่อเรากดคำว่าลบทั้งหมดแล้วเนี่ยให้เรารอนะครับ มันจะทำการ รีเซ็ตเครื่อง แล้วก็ลบข้อมูลของเราทั้งหมด เพื่อที่จะ ขึ้นมา ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็รอ ตอนนี้มันก็กำลังทำการลบข้อมูลอยู่นะครับทุกคน ให้เราเนี่ยรอไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับทุกคน หลังจากนี้ให้เราเนี่ยเลือกภาษานะครับ เราก็หาภาษาไทยนะครับ ติ๊กถูกแล้วก็กดตกลงไปนะครับ จากนั้นเราก็กดเริ่ม เราก็เลือกทั้งหมด กดถัดไป ส่วนตรง เครือข่ายตรงนี้ให้เรากดข้ามไปก่อนก็ได้หรือว่าเพื่อนๆจะใส่เลยก็ได้นะแต่ผมขอกดข้ามไปก่อน ผมไม่คัดลอก เราก็รอนะครับทุกคนจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นการตั้งค่าเวลานะ เมื่อเราดูว่าเวลาถูกต้องวันที่ถูกต้องแล้วให้เรากดคำว่าถัดไป จากนั้นให้เราเลื่อนขึ้นไปนะครับทุกคนแล้วก็กดคำว่ายอมรับ มันจะให้เราเนี่ย ตั้งรหัสผ่านของโทรศัพท์นะแต่ผมยังไม่ตั้งนะครับทุกคน ผมก็กดข้ามไปก่อน เรากดข้ามเลย แล้วก็กดถัดไปเหมือนเดิม แล้วกดข้าม แล้วกดข้าม แล้วกดเสร็จ แค่นี้ก็เป็นขั้นตอนการเสร็จสิ้นสำหรับการ รีเซ็ตเครื่องโทรศัพท์มือถือ Samsung A12 หรือว่าคืนค่าโรงงานเนี่ยให้กลับมาเป็นเหมือนตอนที่เราซื้อโทรศัพท์ใหม่นั่นเองนะครับทุกคนนะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูแล้วก็รู้สึกว่ามีสาระหรือว่ามีประโยชน์เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ